สวัสดีค่ะ กลับพบกับฝนอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะเป็น อี พี ที่ห้าแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝนมีเคล็ดลับดีๆในการจัดโต๊ะอาหารแบบสากลมาฝากกันค่ะ ในการจัดโต๊ะอาหารแบบสากลนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ แบบไม่เป็นทางการนะคะ แล้วก็แบบเป็นทางการค่ะ ก็สำหรับในการจัดโต๊ะอาหารแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับในภัตตาคารโรงแรมหรูนะคะ ที่เสิร์ฟอาหารแบบยุโรปค่ะ วิธีการจัดโต๊ะอาหารนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยผ้าปูโต๊ะก่อนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะนิยมเป็นผ้าปูโต๊ะสีขาวนะคะถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเสื่อนะคะ เสื่อรองจาน ไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือเป็นพลาสติกก็ได้นะคะ จะวางห่างจากขอบโต๊ะนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ตรงกลางนะคะจะเป็นจานอาหารค่ะ ไซส์ที่ประมาณ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบหก เซนก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงกลางจานนะคะ เราจะวางผ้าแนปกิ้นเอาไว้นะคะ ด้านซ้ายมือค่ะด้านนอกสุดนะคะ จะเป็นส้อมสลัดค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็นส้อมอาหารนะคะ ขวามือนะคะ ข้างในสุดจะเป็นมีดคาวนะคะ เราจะหั่นคมมีดนะคะ เข้าข้างในจานแบบนี้ค่ะถัดมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นช้อนชานะคะ แล้วก็ซุปข้าวค่ะ เราจะวางตัวส้อมมีดแล้วก็ช้อนนะคะ ห่างจากขอบโต๊ะนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วเช่นกันค่ะ แล้วก็บนขวามือนะคะ จะเป็นแก้วน้ำเปล่า แล้วก็แก้วไวน์ค่ะตัวแก้วไวน์ตัวนี้นะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ จะเป็นไวน์แดงหรือไวน์ขาวก็ได้ค่ะ เวลาวางนะคะ จะต้องวางเฉียงนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ การจัดแบบนี้นะคะ จะเป็นจัดแบบไม่เป็นทางการนะคะ ไอเทมรายการก็มีประมาณนี้ค่ะ แบบต่อไปนะคะ จะเป็นแบบเป็นทางการนะคะ เราก็ยังคงแบบเดิมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มไอเทมเข้าไปนะคะ ตัวแรกนะคะ จะเป็นจานขนมปังค่ะ พร้อมมีดนะคะ เราจะวางมีดบนจานแบบนี้เลยค่ะ เอาไว้ทางด้านซ้ายมือสุดนะคะ ซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเนปคินตัวนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนมาวางไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะ เพื่อตรงกลางตรงนี้ค่ะ เราจะวางจานสลัดนะคะ แบบนี้นะคะ หรือเราจะเราจะเปลี่ยนนะคะ เป็นซุปก็ได้นะคะ จานซุปก็จะเป็นทรงลึกแบบนี้ค่ะ อ่า นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นช้อนหวานและส้อมหวานนะคะ ช้อนหวานนะคะ เราจะหัน หัวไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ไว้บนสุดนะคะ ตรง ของจานตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ส้อมนะคะ เราจะวาง ถัดลงมาจากช้อนนะคะ หันหัวไปทางขวามือค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ถัดมาค่ะ จะเป็นไวน์ มีไวน์ขาวเพิ่มเติมนะคะ วางเรียงออกมาประมาณนี้ค่ะ ทำมุมเอียงนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า องศาเช่นกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราจะมีชุดชาหรือชุดกาแฟ วางแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเซตแบบชุดแบบเต็มเลยค่ะ สำหรับความรู้ในเรื่องการจัดโต๊ะอาหารในวันนี้นะคะ ฝนก็หวังว่าท่านใดนะคะที่ได้รับชมไปนะคะ ก็จะได้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการช่วยเสริมสร้างบรรยากาศ แล้วก็อรรถรสในการรับประทานอาหารมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะอาหารนี้นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ทาง Facebook หรือ ไลน์ นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย